Do that one dance, baby. That, that one dance.
สวัสดีจ้ะทุกคนนะคะ เห็นป๊อปคอร์นคือแบบถุงใหญ่มาก แล้วราคาไม่แพงเลย ก็เลยลองซื้อมา ปรากฏว่ากินหมด แต่อันนี้คือซื้อใหม่นะ คือถุงที่สองละ คือแบบโคตรอร่อยเลยค่ะทุกคน คือไม่ค่อยมีคลิปอะไรไปรีวิวป๊อปคอร์นนะคะทุกคนอร่อยมาก อร่อยมากเลยค่ะทุกคน ดูสิดูสิเป็นไง ว้าแล้วจะอวดทำไมวะ ป๊อปคอร์นก็คือป๊อปคอร์นไหมทุกคนคือ ตอนนั้นแบบเก้าอี้ขยับเองคลิปค่ะ บ๊ายบาย